ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่มีผ้ารอบโปรพิเศษนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะสีเปลือกไข่ค่ะ รหัส 12 นะคะผ้าสามตะกอค่ะสีเปลือกไข่สีธรรมชาติค่ะ ราคา 1,550 บาทนะคะวันนี้โปรโยนออกไปเลยค่ะโยน ค่ะโยนขาดทุนค่ะ ค่ะเป็นสีเปลือกไข่เป็นสีธรรมชาติค่ะไหมน้อยกำมือเดียวค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,550 บาทนะคะคุณแม่โปรออกไปเลยนะคะ ค่ะโปรพิเศษค่ะ ค่ะโยนแล้วค่ะเทแล้วค่ะคุณแม่เทงานแล้วค่ะ ค่ะเป็นสีเปลือกไข่ค่ะราคาอยู่ที่ 1,550 บาทนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะคุณแม่ใส่คนเดียวไม่หมดค่ะคุณแม่ต้องโยนออกนะคะ ค่ะผ้ารอบโยนนะคะโยนออกไปแล้วค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะสวยค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะรอบโปรพิเศษค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะงามเลือหลายค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะผ้านี่ค่ะผ้าไหมนี่ค่ะ ค่ะใส่ทีไรมีแต่คำว่าสวยนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะทำสี ค่ะผืนผ้าเป็นสีแดงคลั่งค่ะเป็นลายนาคีค่ะ ค่ะลายนาคีนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ 1,550 บาทรอบโปรพิเศษค่ะโยนนะคะรอบเทแล้วค่ะ ค่ะรอบเทนะคะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีนะคะ ค่ะลายน้ำไหลค่ะทางน้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะเป็นลายทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะราคาอยู่ที่ 1,550 นะคะรอบโยไอเทงานแล้วค่ะ เทแล้วค่ะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะเป็น ลายทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะเป็นลายทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,550 บาทค่ะ อันนี้ก็ 1,550 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,550 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะเป็นความยาว 2 เมตรกว้าง 1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะยาว 2 กว้าง 1 นะคะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอนะคะ 1,550 บาทค่ะผืนใหญ่ตรงใหญ่มากค่ะ ค่ะผืนใหญ่ตรงใหญ่ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,550 บาทค่ะ
เหมือนจะพี่หน่อยเต้น
ค่ะนี่ก็สีเทามุกนะคะ ค่ะสีเทามุกค่ะ ค่ะลายพวงมะลิค่ะลายช่อมะลินะคะดอกมะลิค่ะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะ2 3ตะกอทอมือค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะท่านไหนจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ในวันแม่นะคะ ค่ะเดือนนี้เป็นเดือนให้ของขวัญญาติผู้ใหญ่ค่ะ ค่ะคุณแม่คุณยายคุณย่าของเรานะคะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะเตรียมให้ท่านนะคะให้ย้อนหลังก็ได้ค่ะไม่หาแต่วันแม่ 12 สิงหานะคะ ค่ะให้ย้อนหลังก็ได้ค่ะปีละครั้งก็ยังดีนะคะ ค่ะให้คุณแม่นะคะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ เขียวเหนียวซับค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะลายดอกพิกุลค่ะลายเล็กๆค่ะ ค่ะผ้าผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะมองหาผ้าสวยๆนะคะเอาไปให้คุณแม่ของเรานะคะให้ย้อนหลังก็ได้ค่ะคุณลูกทุกท่านนะคะ ค่ะลูกๆที่ดูอยู่นะคะ ค่ะไปให้คุณแม่ของเราค่ะกลับบ้านค่ะปีละครั้งค่ะซื้อไว้ค่ะให้คุณแม่นะคะ ค่ะผ้าไหมราคาย่อมเยาค่ะราคาเบาๆชอบๆค่ะ ค่ะราคาย่อมเยาราคาเบาค่ะสวยหรูดูเด่นค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางแต่ผ้าไหมนี่แหละค่ะ ค่ะไปให้คุณยายคุณย่าของเรานะคะคุณแม่ของเรานะคะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะสวยหรูดูเด่นเลิศหรูดูเด่นมากค่ะงามเลือร้ายค่ะ ค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะลายนี้เขาเรียกว่าลาย ประตูวังค่ะประตูวังก็เรียกคุณแม่เรียกค่ะคุณแม่เรียกว่าลายมงกุฎค่ะมันเหมือนมงกุฎค่ะเหมือนมงกุฎ มงกุฎที่นางงามเขาได้สวมมงกุฎนั่นแหละค่ะลายมงกุฎเพชรค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสีฟ้าค่ะ 1,550 บาทค่ะรอบเทค่ะ ค่ะหนานิ่มแน่นค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะหนานิ่มแน่นค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะหนานิ่มแน่นค่ะ 1,550 บาทนะคะรอบเทนะคะ ค่ะเป็นลายช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะสีม่วงค่ะพื้นผ้าเป็นสีม่วงได้บ่ พอดี ค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ สวยตลอดกาลค่ะเลิศหรูดูเด่นงามหลายเหลือหลายค่ะ ความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะยาว2กว้าง1ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะงามเลือหลายค่ะผิวใส่สบายเบามากค่ะผ้าไหมนี่ค่ะ ไหมนี่ค่ะเป็นใยธรรมชาตินะคะ ใส่ไปมีแต่คำว่าเย็นค่ะคุณแม่ชอบใส่ผ้าไหมมากเลยค่ะมันเย็นค่ะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ คุณแม่จะยืนอยู่ได้ที่รี่อยู่ทุกวันนี้ค่ะคือกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยค่ะ FC ของคุณแม่ค่ะ ค่ะพี่น้องชาวไทยค่ะอุดหนุนคุณแม่ค่ะ ค่ะรักคุณแม่อุดหนุนคุณแม่นะคะค่ะช่วยรักคุณแม่เป็นนานๆค่ะ 1,550 บาทค่ะรอบเทค่ะขาวดำค่ะ
ล่ำแนวใด
ค่ะเป็นงานขาวดำค่ะ 1,550 บาทค่ะ
ส่งผู้เสียผู้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ เป็นงานขาวดำลายเชิงสไลด์ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ
มันก็บ่มีคนอยู่ว่า
ค่ะนี่ก็เป็น ค่ะเป็น สีค่ะเป็นสีเทามุกนะคะ ค่ะลายร่างแหค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะสวยค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักค่ะท่านไหนยังไม่ได้ add ไลน์กันกับคุณแม่นะคะ ให้ add ไลน์ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะให้ลูกให้หลานทำให้ค่ะค่ะลูกหลานของเรามีเก่งมากทุกวันนี้ค่ะ add ไลน์ค่ะคุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่า ท่านทักมานี่ตรงปกกันไหมโอเคกันไหมคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะ ค่ะบางทีภาพไม่คมชัดดูแบบนี้ค่ะดูภาพรวมติดตามคุณแม่ให้ติดตาม ทางช่อง YouTube นะคะภาพรวมนะคะ ค่ะติดตามดูภาพนิ่งให้ดูทางช่อง YouTube ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นหมี่ขั้นค่ะขอขั้นค่ะ ค่ะเป็นงานขาวดำนะคะคุณแก่ชอบนะคะลายแบบนี้ค่ะ 1,550 บาทค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ